กินได้แล้วบอก
อืม มามามาแซ่บๆเลย
ว่าแต่ว่าสิจอดยากคนเลยเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกินข้าวยายคนเลย
โอ้รถมันปีดโห
เอาไปเอามา
หวานมันขี่รถเร็วอยู่
ยาย ยาเอปูกูเป็นตาหยา
อะไร
กูตื่นมาอีกเทื่อบึ้งหมอ
เนี่ยกู
ตื่นมาอีกเทื่อ บัดเนี่ย
ปูกูแล้วมันเป็นตาหยาเนี่ย
อุ้ยทำไมรุ่นนี้สวยจังวะ โทรศัพท์รุ่นอะไร
แฟนเพิ่นบ่ติเนาะ
มึงตีกับกูสัตว์อยากเก่งควายอะไรเนี่ย
ไม่โทรศัพท์
ผู้ใดนี่สูพี่ไม่รู้จักเต็มหรอ
สิ
ตีกันบ่สู
เทสไว้เลยตอนนี้
ใครตีกับไผ ตีกู
ตีกับไผ
กูก็ซื้อคือกันเอา
ท่อมบ่
ตีกับไผ
ท่อมบ่
ใส่มาเบิ่ง
เอาว่ามาเลยค่ะว่ามา
ท่อม ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กพิเศษย่าย
ก๋วยเตี๋ยวอันเส้นเล็กพิเศษกันใหญ่
เส้นเล็กไก่
พิเศษบอก
แล้วก็ตำปลาโคกหนึ่ง อย่าลืมเดี๋ยวย่ายขี้คานเบาดู
กินน้ำยาย
ตามก็ยาก
อุ้ยมากดตัง
เดี๋ยวก็ถามไม่จะขอบอกอีกกันแล้วอย่าง เชื้อเราจำมาเลย
เดี๋ยวแรกก็ลืมเลย
ใส่เอามาบึง แล้วสิตีกับไผ
มันลืมแล้ว
นี่ดี
เอาผักบุ้งมาใส่อีกนะคะ
มึงใส่กล่องมึงอ่ะ กล่องอีกล่องหนาแล้วกี่บาท มันเหลื่อมมาแล้วตา
แต่ก็อยู่ได้เนาะแต่ก็อยู่ได้ นี่เดมึงตีกับกูอีสัตว์เด็กน้ำกู อีหยัง มึงร้อนหรือ มึงอย่าง
มันคือเป็นสีดำเหรอ
มึงร้อนป่ะมึง
หรือมึงเห็นสวย
กูใส่ฟิลเตอร์
โอ้
เลขสามจ้ะ
ตัวบอไซบ่มีเหรอ
แต่ว่าอันนึงไก่ พิเศษไปเลย
คนนี้ตัวบอไซบ่
มันส่งไปหอยมึงเหรอวะ
เหลือไปแล้ว
บอ
นี่ก็ใส่ฟิลเตอร์
ตาบ่มีตัวบอไซบ่
บอก
อันนี้อันท้องถั่วกับผสมอยู่แต่ว่าอีกอันนึงมันเอาแต่ไก่ หายากแต่ว่าเส้นเล็กหมดเลย
เปล่า
ตัวนี้ของกูบ่โทรศัพท์กูบ่
เออ
เออเจอโอ้
กูก็ส่งให้กู
มึงเอาเกาะอย่างฟิลเตอร์
กูส่งฟิลเตอร์ให้มึงอ่ะมึงก็ไปเล่นเด้อ ฟิลเตอร์เออกูส่งให้มึงแล้วในโทรศัพท์
รักครับสวย ค่ะ ก็ว่าไงนี่ฮะพ่อ
อย่าว่าหามึง
สวยเนาะเอ๋ รักครับสวยใช่บอกรักครับเรา ค่ะที่เราสาวค่ะ
เออกูว่ากูสิมาอ่านเลย
โสดค่ะ
ผู้ใด
จัก
ใส่มาเบิ่งหนาแน่
ก็ได้อยู่เธอได้อยู่
กูเบิ่งหนาแน่กูซื้อกูถึงจับ
บอกมึงก็หูจักอยู่แล้ว
ตาตาจะ
กีตาร์กาตีบ่
ให้กูเบิ่งรูปแน่
กีตาร์กาตี
ให้ฉันดูรูปหน่อยสิ
กาตีกีตาร์กูบอกว่าอย่างนี้
เห็นไม่ได้เลยบอก
กูบอกมีเราเป็นหมู
กับพิมพ์เขาไปซื้อแหม ก็อยากเห็นนางหนามัน
การ์ตูนอันนี้จริงดิ
กูเบิ่งหนามันแน่
ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินวันนี้ก็จะมาขออนุญาต คุณลุงนะคะดูวิธีการ เขาเอิ่นว่าอีหยังลุง
เฮ็ดกากหมู
เออเห็ดกากหมู วิธีการทำแคบหมูกากหมูกินกับส้มตำก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอ้ ประมาณจักโลค่ะลุง
7 กิโล
7 กิโลนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 30 นาทีเลยบอ
ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะใช้วิธีการใช้เตาฟืน เฮ็ดบ้านๆ เฮาเนาะลุงเนาะ เออ เข้าท่าดี เขาเรียกว่า กากหมู แคบหมู กากหมูนะคะ โอ้ จะเป็นเราเฮ็ดดี ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเฮาค่อยมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ไฟกำลังขึ้น มันก็สิเดือดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อันนี้นะคะ
อันนี้พะนะ
มาเพิ่นบอก แคบหมู ร้านเพิ่นก็คนหลายหลาย แล้วเฮ็ดแซ่บ ศูนย์รวมเด็กน้อยวัยรุ่นนะคะ เพิ่นว่า โตใดก็เต็มเบิด ยายเอาเส้นเล็ก อันนี้เด็กน้อยสิชอบใส่อันพริกหลายๆ ค่ะ เพราะว่าแม่น
ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่าย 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 เอ๊ะ ทางนี้มืดๆ
อย่าให้เห็นหน้าคน
บ่ให้เห็นดอก เห็นแต่อันคำใหญ่ๆ เด้อ
ปิดเสียงไว้เนี่ยลูกคู่ ปิดเสียงไว้เนี่ย คู่น้องอยากกลับบ้านแล้ว
วิธีการเฮ็ดแคบหมูของเพิ่น เพิ่นก็จะรวนไว้ก่อน หลังจากรวนแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ พักไว้ให้มันเย็น แล้วก็เพิ่นสิมีการทอดเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิรวนไว้ก่อน จะใส่ฟืนใส่ไม้ฟืน อ้าว อันนี้เด้อค่ะ เจ้าของร้านเด้อค่ะ อันนี้แซ่บๆ ในตำบลเนาะ บ้านหนองปลาดุกเฮาเนาะ ค่ะ มีเบิดซุอย่างเนาะค่ะ ป้าลุง มีเบิดซุอย่าง มีส้มตำ มีก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นบ่ เยี่ยมเยี่ยม เอาโฆษณาของเจ้าของแหน่ติ มีหยังแหน่
มีทุกอย่างค่ะ ตามสั่ง
มีทุกอย่างตามสั่ง มีข้าวกล่องด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ ข้าวกล่อง
ขายหมดเลยในตำบลนี้ อร่อยด้วย
กรรมการจะสั่งข้าวกล่องสั่งมาเลยค่ะเบอร์
ได้หมดเนาะ
ได้หมด
เออ เส้นเล็กเส้นใหญ่มีหมด ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ น้ำตก ลาบก้อยก็มีใช่ไหม
มีค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ อร่อย อร่อย เดี๋ยวสิโฆษณาให้ค่ะ
มันไปประกาศเลย โอ้นี่ไม่จริงหามืออยู่ เริ่มแล้วรักกัน ตรงนี้จะอยู่ ไปไหน ไม่
บ้าได้อะลง
ยูทูบเลยลูก มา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 กินนำกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บ ส้มตำเรา อีหล่ากินให้เบิ่งแหน่ หนูกินบ่เป็นตาแซ่บ น่าอร่อยมากเลย ยั่วๆ น่ากินมากเลย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองปลาดุก เจ้าเก่าเจ้าเดิม สูตรดั้งเดิมของยายตุ๋ย แซ่บๆ นัวๆ